ใครดูคลิปมี้มายนะแล้วถ้าเกิดอยากขายของหรืออยากลองขายของมานะมี้มายให้เช่าฟรีๆเลยไม่เอาตังค์สักบาทนี่ก็ร้านข้างๆเอากางเกงมาแขวนหน้าร้าน สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 100KG ช่องที่ทำมาเพื่อสาวอวบแบบพวกเรานะคะจะได้ไม่หยุดสวยนะคอยกระตุ้นกระตุ้นกระตุ้น วันนี้นะคะมี้มายอยู่ในที่ไหนกันเนี่ย Platinum Fashion Mall นะคะตัวนี้เป็นตึกใหม่นะส่วนขยายดูร้านตัวเองนิดนึงเพราะว่าผู้เช่าเขาออกไปแล้วค่ะก็เลยมาตรวจความเรียบร้อยช่วงนี้ถ้าเกิดใครดูคลิปมี้มายนะแล้วถ้าเกิดอยากขายของหรืออยากลองขายของมานะมี้มายให้เช่าฟรีๆเลยให้เช่าฟรีๆเลยให้เช่าฟรีๆเลย
ให้เช่าฟรีๆเลย
ไม่เอาตังค์สักบาทก็ดีกว่าร้านมันปิดอยู่แบบนี้นะคะนี่ก็ร้านข้างๆเอากางเกงมาแขวนหน้าร้านล็อกที่เป็นกระจกสีดำๆมานี่
อ๋อล็อกแค่นี้ใช่ไหมพี่
no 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 <laughs> เนี่ยจะเป็นหัวมุมเลยนะแล้วเป็นสองล็อกติดกันเลยจริงๆอ่ะมีร้านที่พี่ใหม่ชอบช้อปปิ้งข้างบนตึกเนี้ยชั้นหนึ่งอาจจะมีเสื้อผ้าผสมแต่ชั้นบนจะเป็นรองเท้าแล้วก็กระเป๋าไปดูกันได้รองเท้าสวยๆได้รองเท้าสวยๆ
ได้รองเท้าสวยๆ
เป็นรองเท้าไซส์ใหญ่ด้วยไป ตอนนี้เราอยู่กันที่ชั้น 5 ซอยบีถึงร้านเลยมาง่ายมากจะเป็นรองเท้าไซส์ใหญ่นะคะจะมีถึงไซส์38ถึง46 38ถึง46 38ถึง46อันนี้ให้ดูคือไซส์44นี่มีรองเท้าไปงานด้วยนะ
Alright, alright, alright.
เธอได้คู่ไหนแล้ว อุ้ยน่ารักอ่ะ น่ารักมากเดี๋ยวแตกต่างกันยังไงอันนี้ราคาเท่าไหร่คะพี่700 บาทเดี๋ยวขอลองก่อนต้องใส่40แน่เลยอ่ะอุ้ยปังมากน่ารักเลยอ่ะส้นก็ความสูงกำลังดีอุ้ยมีถึงไซส์45เบนแกลองดิไซส์45ไซส์45
ไซส์45
ผิดข้างเล่นมุกอีก โอ้โห
อุ้ยสวยมากอยู่ดีก็เป็นคุณนายอ่ะ
ราคาแบบ700อะไรเงี้ยคือเดินแล้วมั่นใจว่าแบบส้นไม่หัก รู้สึกเดินแล้วมั่นใจไหม
ใจพี่
นี่ของนี้มาแล้วอุ้ยสวยมาก อุ้ยดูแพงมาก รองเท้าที่รัดข้อแบบนี้มีไม่กล้าใส่จริงๆเพราะว่ามีข้อเท้ามีมันเน้นไปทำให้รองเท้าแบบยิ่งดูใหญ่กว่าเดิมผ่านไปก่อน ใส่สบายอันนี้40น่ารักคู่นี้แบบใส่ง่ายใส่สบายใส่ง่ายใส่สบายงานนี้แต่คู่นี้ก็น่ารัก
ใส่งานไหนดีพี่งานนี้
นั่นน่ะสิใส่ไลฟ์สดแล้วก็เดินรีบๆแล้วก็ สวยมากค่ะคู่นี้เสริมหน้าเลยใส่สบาย
โอ้โหมีไม้บรรทัดด้วย
มีไม้บรรทัดให้วัดนิ้วด้วย5 นิ้ว ลังเลอยู่ระหว่างคู่นี้กับคู่นี้คือแนวเนี้ยมีก็มีแล้วไงแนวที่เป็นสวมแบบนี้มีเยอะแล้วสานสวมก็เลยเอาคู่นี้ไปดีกว่าคู่นี้แปลกไม่เคยมีเลยมันดูกระทัดรัดแล้วมันดูน่ารักมุ้งมิ้งเหมาะกับคนที่หน้าเล็บสั้นแบบนี้
เป็นไงบ้างเบน
ที่อยากได้ไม่มีไซส์สักอันเลยหมดทุกอัน จบแล้วไม่มีดวงใช้เงิน
ชอบทุกคู่เลยใส่สบายมากใส่สบายมาก
ใส่สบายมาก
คือแบบปกติเจอรองเท้าแบบนี้คือจะโดนบาดแต่อันนี้ไม่บาดค่ะตรงเนี้ยทำจากอะไรไม่รู้แบบมันยืดหยุ่นได้เดี๋ยวใส่สีเงินให้ดู ถ้าพวกส้นที่เป็นส้น5 นิ้วก็จะเสริมหน้าให้ทุกรุ่นเลยค่ะตัวนี้ก็เปรี้ยวไปปาร์ตี้กัน สรุปแล้วนะก็คือมีเอาคู่นี้กลับบ้านค่ะ น้องสาวมีไมมาด้วยกันได้กลับบ้าน2คู่ได้คู่นี้ไปได้คู่นี้ไปอีก1คู่เป็นสีครีมค่ะร้านนี้มีเพจให้ด้วยเดี๋ยวแปะเพจไว้ให้นะคะเผื่อใครไม่ได้มาแพลทินัมก็ซื้อทางเพจได้และมิมได้คู่นี้ไปอีก1คู่เป็นสีเขียวที่แบบกำลังเขียวนิยมไงส่วนมีมายอ่ะเคยมีรองเท้าสีนี้มาก่อนเดี๋ยวไปใส่ดูใส่แล้วขาวมากส่วนพี่เบนไม่มีใส่เลยไม่มีใส่เลย
ที่อยากได้ไม่มีไซส์สักอันเลยหมดทุกอันที่อยากได้ไม่มีไซส์สักอันเลยหมดทุกอัน
คือพี่เบนเขาจะเป็นสายแบบมินิมอลมีเนี่ยจะเป็นสายเยอะๆน้องสาวมีจะเป็นกลางๆน้องมิมเนี่ยจะเป็นวัยรุ่นเลยคือร้านนี้ตอบโจทย์แบบทุกแนวอะค่ะยอดมาก
พี่แต่มีข่าวดีนะสามารถสั่งตัดได้ทุกแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสั่งตัดได้ทุกแบบไม่จำกัดจำนวนสั่งคู่เดียวก็ได้ราคาปกติเลยแล้วหนังของแบรนด์ Souriant เนี่ยนะคะก็ทำตามกระแสช่วงไหนหนังอะไรนิยมก็มีหมดเลยกำมะหยี่เนื้อวิ่ง
เนื้ออะไรโอ้โหมีทุก
หนังเลยค่ะมีเรียกไม่ถูกนะคะขอโทษไว้ด้วยสำหรับใครที่ชอบอะไรแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตามมี๊มายไว้ด้วยนะคะกดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ TikTok มี๊มายเพจมี๊มายวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย